ศาสตราจารย์กนกวงษ์ตระหง่านเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมกนกวงษ์ตระหง่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ที่ลงไปทำงานในจังหวัดกระบี่และก็จังหวัดสงขลาครับท่านประธาน ผมขออนุญาตกราบเรียนกับท่านประธานว่า ในรายงานของ คณะกรรมการการเลือกตั้งนี้เนี่ยผมอยากจะขอเน้นประเด็นใหญ่ นั่นก็คือการปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์ของกกต.หัวใจของยุทธศาสตร์กกต.ก็คือทำให้การเลือกตั้งนี้มีความบริสุทธิ์และยุติธรรมครับท่านประธาน แต่วันนี้ข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือว่า เราพบว่าเงิน และอำนาจรัฐ มีบทบาทต่อการกำหนดชัยชนะของการเลือกตั้งอย่างมาก ในทางทฤษฎีรัฐศาสตร์ เราบอกว่าการเลือกตั้งคือการแข่งขัน ในเชิงนโยบาย และแข่งขันด้วยผลงานของผู้สมัครรับเลือกตั้งชื่อเสียงของเขาคุณธรรมจริยธรรมของเขาผลงานของเขา แต่วันนี้ครับท่านประธาน นโยบายและคุณสมบัติของผู้สมัครต้องสู้กับเงินกับอำนาจครับท่านประธาน และแน่นอนครับ ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาชัดเจนครับ ว่าเงินและอำนาจ ชนะนโยบายและผู้สมัครครับท่านประธาน ตรงนี้ผมว่าเป็นโจทย์ทางยุทธศาสตร์ที่สำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้งต้องคิดให้มากนะครับท่านประธานว่าท่านจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานนะครับผมคิดตัวเลขง่ายๆจากผลงานวิจัยของผมเองเนี่ยการเลือกตั้งเขตหนึ่งถ้าจะชนะเนี่ย ด้วยการใช้เงิน ประมาณ50ล้านครับท่านประธาน เรามี350เขตเราใช้เงิน 17,500 ล้านครับ บวกค่าบริหารจัดการ นะครับให้โบนัส ก็ตีซะว่า 20,000 ล้านครับท่านประธาน ตรงนี้ผมอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าถ้าใครมีเงิน 20,000 ล้าน เขายึดประเทศไทยได้ครับท่านประธานครับ และอันนี้เป็นภาพที่น่ากลัวมาก และด้วยกระบวนการตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพที่พูดกันทั่วไปแล้วว่า มันเกิดระบบของการใช้เงินที่เรียกว่ายิงแม่นครับท่านประธาน เมื่อสักครู่นี้สสพิมรพีได้บอกชัดว่าใช้วิธีการมีหัว1คนคุม20คน1คนคุม20คน แล้วก็จ่ายเงินจ่ายเงิน แล้วก็จ่ายกันชัดเจนมีเบอร์โทรศัพท์มีบัตรประชาชนชัดเจนครับท่านประธาน ผมไปทำงานวิจัยหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งครับท่านประธาน ข้อมูลเหล่านี้ผมยังได้ยินจากพี่น้องประชาชน ผมไม่ทราบว่าสำนักงานเลขาธิการการเลือกตั้งเนี่ยได้ยินเรื่องเหล่านี้บ้างหรือเปล่า นะครับนั่นก็หมายความว่าต่อไปนี้นะครับท่านประธานน่ากลัวมากประเทศไทยราคา 20,000 ล้านเท่านั้นครับท่านประธาน ด้วยวิธีการอย่างนี้แล้วก็รอ4ปีก็เปลี่ยนเจ้าของใหม่ นะครับอันนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งท่านต้องไม่ต้องไปทำอย่างอื่นหรอกครับ ทำอย่างไรจะจัดการกับอำนาจเงิน ทำอย่างไรจะจัดการกับอำนาจรัฐ ที่เข้าไปแทรกแซงการเลือกตั้งและทำลายให้มันไม่บริสุทธิ์และยุติธรรมครับท่านประธาน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้เอง ผมจึงมาตั้งคำถามว่าระบบการบริหารการเลือกตั้ง ซึ่งที่สำคัญเนี่ยเรามี3ระดับครับ1ระดับกกต.กลาง2ระดับกกต.จังหวัด และ3ระดับหน่วยเลือกตั้งครับ ผมขออนุญาตตั้งคำถามกับท่านตรงๆว่า กกต.กลางคุมกกต.จังหวัดได้ไหม กกต.จังหวัดคุมหน่วยเลือกตั้งได้ไหม และหน่วยเลือกตั้งคุม ให้การเลือกตั้งนั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ครับท่านประธาน ทำไมจึงไม่ได้ครับวันนี้ผู้สมัครทุกคนนะครับของทุกพรรคการเมือง จะต้องจ้างคนมหาศาลมากแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องแสดงกับกกต.เพื่อไปเฝ้าการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งครับท่านประธาน คำถามคือทำไมต้องเฝ้าครับเพราะถ้าไม่เฝ้าโกงครับท่านประธาน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับท่านประธานนี่คือโจทย์ที่กกต.ต้องแก้ไขนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ คำถามก็คือว่าที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ย มันเกิดปัญหาจริงๆครับท่านประธาน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆสมมุตินะครับผมสมมุติเอานะครับว่า ถ้ากรรมการหน่วยเลือกตั้งเป็นคนซื้อเสียงเองครับกกต.กลางจะทำยังไงครับ ถ้ากรรมการหน่วยเลือกตั้งสมมุตินะครับเป็นคนไปโทรตามมาเลยว่าคุณยังไม่มาเลือกตั้งเนี่ยครับคุณมาได้แล้ว เพราะเขาเป็นคนซื้อเสียงกับคนคนนั้นเองแล้วเขาก็มีเบอร์โทรศัพท์หมดทุกอย่างครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับท่านประธาน อันนี้ยิงแม่นมากนะครับ 20,000 ล้านได้ประเทศไทยแน่นอนเลยครับท่านประธานไม่มีข้อสงสัยครับ เราจะให้ประเทศไทยของเราเป็นอย่างนี้หรือ เราจะให้ระบบการเลือกตั้งของเราเป็นอย่างนี้หรือ พรรคการเมืองไม่ต้องพัฒนาอย่างอื่นแล้วครับนโยบายไม่มีประโยชน์ หาผู้สมัครที่มีคุณภาพไม่มีประโยชน์ หาเงินดีกว่าครับแล้วก็วางระบบการซื้อให้แม่นครับ อันนั้นคือชัยชนะของการเลือกตั้ง นี่คือยุทธศาสตร์ที่ท่านอยากเห็นเหรอครับ สำหรับพวกผมในพรรคประชาธิปัตย์เราต่อสู้กับเรื่องนี้ และเราก็ไม่ยอมแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากขออนุญาตเสนอกับท่านประธานว่ากกต.เรื่องอื่นท่านทำเป็นพิธีกรรมไปเถอะครับแต่หัวใจคือเรื่องการป้องกันการใช้เงินและใช้อำนาจในการเลือกตั้งครับท่านประธานนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ตัวอย่างชัดเจนครับท่านประธานข้อมูลการเลือกตั้งครับ ข้อมูลการเลือกตั้งผมขออนุญาตเรียนท่านประธานไปยังท่านเลขากกต.นะครับ ข้อมูลการเลือกตั้งเนี่ยขอยากมากนะครับและก็ขอไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งจนบอกว่าไม่มีแล้วครับ ขออนุญาตเสนอไปเลยนะครับท่านทำให้คะแนนการเลือกตั้งรายหน่วย เป็นดิจิทัลไฟล์และใครอยากได้ก็มาดาวน์โหลดไปเลยครับ ผมเรียนท่านประธานไปยังเลขากกต.นะครับขออนุญาตฟ้องท่านประธานครับพรรคประชาธิปัตย์ผมเป็นคนทำเรื่องนี้ครับ และเราส่งเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยต้องไปถ่ายเอกสารเป็นลายหน้าครับ เราต้องเช่าเครื่องและแบกเครื่องไปเองครับ ท่านทำให้มันง่ายหน่อยได้ไหมครับ มันจุเป็นไฟล์หมดเลยใครอยากได้มาดาวน์โหลดไปเลยอย่างนี้เป็นต้นครับท่านประธานครับขออนุญาตขอความกรุณาทำอันนี้ให้ได้ด้วยและไม่ใช่เลือกตั้งสสครับเลือกตั้งทุกประเภทครับเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งอบจ.วันนี้ผมขอคะแนนเลือกตั้งอบจ.ก็ยังไม่ได้ครับท่านประธานครับที่ผ่านมาอย่างนี้เป็นต้นครับ นั่นคือปัญหาที่ระบบ ไม่พร้อมและทำให้เกิดปัญหาจริงๆครับท่านประธาน ผมขออนุญาตยกอีกตัวอย่างเป็นประการสุดท้ายครับท่านประธานก็คือว่า ท่านดูปัญหาหลักๆของการเลือกตั้ง วันนี้เราเห็นแล้วว่า ในบางเขตเลือกตั้งนะครับมีการเพิ่มของประชากรเยอะมากครับท่านประธานครับ กกต.วิเคราะห์สิครับทำไมเขตนี้คนเพิ่มมา 20,000 คนครับ ทำไมเขตนี้เพิ่มมา 8,000 คนครับ ทำไมอีกเขตหนึ่งไม่เพิ่มเลยครับ พอลงไปดูแล้วอ๋อเขตนี้ตั้งใจจะชนะแหละครับ ก็เกิดการเคลื่อนย้ายคนเขาเตรียมการก่อนล่วงหน้ากกต.บอกว่าก็เขาย้ายมาตามสภาพผมว่าอันนั้นคงจะไม่ใช่ความไร้เดียงสาจนเกินไปนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับท่านประธานลงลึกไปนะครับบ้านนี้ทำไมมีคนอยู่ในทะเบียนผู้อาศัยเนี่ย30 คนครับ ผมขออนุญาตเรียนถามท่านประธานจริงๆว่า กระทรวงมหาดไทยอนุญาตให้คน30 คนอยู่ในบ้านเดียวกันได้ยังไงครับมันอยู่ไม่ได้นะครับอย่างนี้ติดโควิดกันหมดทั้งประเทศละครับ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานสามัญสำนึกของเราบอกแล้วว่าจำนวนคนที่เยอะขนาดนั้นมันสะท้อนเจตนาบางอย่างครับท่านประธาน สิ่งเหล่านี้ผมอยากจะขออนุญาตเรียนท่านประธานไปยังกกต.ว่ากรุณาใช้สามัญสำนึก และใช้ใจที่บริสุทธิ์ยุติธรรม มองการเลือกตั้งและวิเคราะห์ผลของการเลือกตั้งอย่างที่ผมทำแล้วท่านจะเห็นว่ามันมีปัญหาจริงๆครับท่านประธาน เพราะฉะนั้นด้วยความเคารพ พวกผมพรรคประชาธิปัตย์อยากเห็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเราอยากเห็นประชาธิปไตยที่เบ่งบานเราไม่อยากเห็นการทะเลาะเบาะแว้งการเดินขบวนประท้วงด้วยความรุนแรงเราไม่อยากเห็นเราอยากเห็นบ้านเมืองเดินไปข้างหน้า ขอให้เริ่มต้นด้วยการเลือกตั้งได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นขอกกต.ครับลดอำนาจเงิน ลดอำนาจรัฐ เพิ่มอำนาจนโยบายเพิ่มพลังของผู้สมัครที่มีคุณภาพตรงนั้นแหละครับคือฐานของประชาธิปไตยที่แท้จริงแล้วเรื่องอื่นท่านไม่ต้องทำเลยก็ได้อันนั้นคือสิ่งที่เราอยากได้ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมกนกวงษ์ตระหง่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ผมขออนุญาต อภิปรายเพิ่มเติมจากที่ท่านเลขาธิการกกต.ได้กรุณา ตอบคำถามเมื่อสักครู่ครับท่านประธานครับ ในประเด็นแรกผมดีใจที่ท่านประธานที่ท่านเลขากกต.บอกว่าเห็นด้วยกับหลักคิดที่สำคัญ คือการลดอำนาจเงิน ลดอำนาจรัฐ แล้วก็เพิ่ม อำนาจของนโยบายและคุณภาพของผู้สมัคร ที่จะเป็นยุทธศาสตร์ของการ ทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรม ผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็ผมก็ อยากขออนุญาตฝาก <coughs> กับท่านเลขากกต.ว่า ในเชิงระบบ <coughs> เราจะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไรอันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้ในประเด็นที่ผมขออนุญาตกราบเรียนที่ผมได้อภิปรายไว้เนี่ย ในระยะสั้นถ้าท่านจำได้ผมพูดถึงเรื่องการจัดการเลือกตั้งในระดับหน่วยเลือกตั้ง ที่ท่านพูดถึงในแผนระยะสั้นเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสินบนนำจับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ดี แต่ที่สำคัญมากกว่าครับท่านประธานครับ ก็คือในการเลือกตั้งในปี 2562 ที่ผ่านมาของสสเนี่ยนะครับ ปัญหาสำคัญก็คือการที่กกต.จังหวัดตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นกรรมการเลือกตั้งครับ ตรงนั้นนะครับคือปัญหาครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยระบบเรื่องการทุจริตในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมันไม่รุนแรงเท่าปี 62 นะครับ เพราะว่ากรรมการเลือกตั้งเนี่ยประกอบด้วยคนหลายฝ่าย แล้วก็มีการเรียกว่าโปร่งใสแล้วก็ดูกัน แต่ปรากฏว่าถ้า การเลือกตั้งที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นกรรมการเลือกตั้งมันมีปัญหาอย่างยิ่งนะครับ และเรื่องที่สองในหน่วยเลือกตั้งที่มันเป็นปัญหาก็คือว่า คนที่จะเป็นพยานเนี่ยเขาไม่มั่นใจในเรื่องของการคุ้มครองพยานครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย คนที่เห็นการเลือกตั้งแล้วก็สามารถที่จะ ยืนยัน เขาก็ไม่มั่นใจในความปลอดภัยครับท่านประธาน อันนั้นเป็นตัวอย่างนะครับ ความหมายที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยเพื่อจะเรียนกับท่านประธานผ่านไปยัง เลขากกต.ว่า เราต้องการวิธีปฏิบัติครับท่านประธานที่จะแก้ปัญหา เราไม่ต้องการทฤษฎีหลักคิดแต่เพียงอย่างเดียวเราต้องการวิธีปฏิบัติในการแก้ปัญหาครับท่านประธาน สำหรับประเด็นที่สอง ที่ ท่านเลขากกต.ได้พูดถึงเรื่องของ การทำงานกับกระทรวงศึกษาธิการ เพราะว่าการเลือกตั้ง ที่ดี ต้องมาจากการที่มีประชาชนที่มีคุณภาพซึ่งผมเห็นด้วยกับท่านนะครับในประเด็นนี้ ทีนี้ในจุดนี้เนี่ยหลักคิดเรื่อง พลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย Civic Education for Democracy ที่ท่าน พูดถึงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นหลักการที่ถูกต้อง และก็สนับสนุน แต่ตัวที่ผมเป็นขออนุญาตเป็นห่วงกับท่านนะครับพอไปถึงการปฏิบัติเนี่ย ผมทำงานทางด้านการศึกษามากว่า30 ปี และผมขออนุญาตเรียนกับท่านเลขาเลยนะครับว่า สิ่งที่ท่านตั้งใจดีเนี่ยพอไปถึงกระทรวงศึกษาธิการแล้วเนี่ยมันจะบิดเบี้ยวไปหมด เพราะว่าที่ท่านเรียกร้อง ว่าหลักสูตรการศึกษาที่จะเข้าใจวิถีประชาธิปไตยได้หัวใจคือการคิดวิเคราะห์แล้วก็มีเหตุผล ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตยอย่างเดียวมันทุกเรื่องครับท่านประธานครับ แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการก็ยังทำไม่ได้จนถึงวันนี้ครับ ครูของกระทรวงศึกษาธิการก็ทำไม่ได้ครับ ทุกคนพูดเหมือนกันครูทั้งประเทศพูดเหมือนกันว่าเราต้องสอนให้นักเรียนของเราคิดวิเคราะห์เป็น แต่ครูของเราสอนให้คิดวิเคราะห์เป็นไม่เป็นครับ นี่คือปัญหาที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมีคำแนะนำครับท่านประธานครับแล้วก็ผมยินดีนะครับถ้ากกต.จะให้ผมไปช่วยตรงนี้ นะครับไม่คิดค่าที่ปรึกษาเลยนะครับเป็นอาสาสมัครครับ ในเรื่องแรกก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยขอให้ท่านโฟกัสที่ชั้นประถมศึกษาก่อน นะครับอย่าไปถึงเรื่องมัธยมอย่าไปครับ เอาป.1 เลยเริ่มที่ป.1 เลยนะครับ ในการทำวันนี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องที่ต้องทำ3เรื่องครับ เรื่องที่1คือการเข้าไปทำแผนการสอน วิถีประชาธิปไตยในชั้นเรียนครับ ตรงนี้ ผมไม่มีเวลาที่จะอธิบายทางเทคนิคนะครับท่านประธานครับมันมีเกมที่จะเล่นได้นะครับ เกม Democracy นะครับที่มีการใช้จินตนาการและก็การแก้ปัญหาเพื่อการเป็นประชาธิปไตยของมูลนิธิเฟรดริกนอยมันของเยอรมันดีมากครับท่านประธานสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทำได้แล้วก็ผมก็เคยทำเรื่องนี้กับนักเรียนด้วยใช้ เกม Democracy อันนี้มาแล้วนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่1การทำแผนการสอนของชั้นป.1 ถึงป.6 นะครับเรื่องที่1เรื่องที่2ครับท่านประธาน กกต.จะต้องนำครูประจำชั้นป.1 ถึงป.6 ทั่วประเทศครับผมคิดว่าก็ประมาณสัก10,000 กว่าคนนะครับ มาจัดการอบรมให้เข้าใจเรื่องเหล่านี้และให้ทำให้เป็นครับ ซึ่งอันนี้ทำได้หลักสูตรตรงนี้ใช้เวลาประมาณ2วันก็ทำได้แล้วครับ อันนี้ก็ทำได้นะครับนั่นคือเรื่องที่2และเรื่องที่3ที่สำคัญมากที่ผมคิดว่ากกต.จังหวัดของท่านต้องลงไปทำ ก็คือการที่จะโค้ชให้ครูสอนจริงในชั้นเรียนเป็นไปตามนั้นเพราะถ้าท่านมีเครื่องมือให้อบรมให้แต่กลับไปชั้นเรียนครูก็ไม่สอนครับก็สอนตามที่ผอ.เขตพื้นที่บังคับให้ทำแล้วครับเพราะฉะนั้นท่านต้องลงไปโค้ชและไปเฝ้าดูในชั้นเรียนครับแล้วตรงนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงผมขออนุญาตฝาก3เรื่องตรงนี้และผมยินดีครับท่านเลขาจรุงวิทย์ครับ ผมจะไปช่วยท่านจริงๆเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมถนัดและผมเก่งครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะขออนุญาตเรียนประเด็นที่ผมอยากจะเรียนกับท่านเลขากกต.ผ่านท่านประธานก็คือว่า วัฒนธรรมของกระทรวงศึกษาโดยครูเนี่ยนะครับ เป็นวัฒนธรรมอำนาจนิยมครับ เพราะในชั้นเรียนเนี่ยครูถูกครับนักเรียนผิดครับ ตัวอย่างรูปธรรมก็คือมีโจทย์การบ้านข้อหนึ่งนักเรียนทำมาไม่เหมือนคำตอบครูนักเรียนบอกครูผิด แต่นักเรียนจะอธิบายครูบอกเธอไม่ต้องอธิบายเธอผิด เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมในชั้นเรียนของเราเป็นวัฒนธรรมอำนาจนิยมครับ และท่านก็จะพยายามให้ครูที่เชื่อในอำนาจนิยมมาสอนประชาธิปไตยยากมากครับ ด้วยเหตุผลตรงนี้เองผมถึงเรียนกับท่านว่าท่านอย่าประชุมกับปลัดกระทรวงครับ อย่าประชุมกับเลขาธิการสพฐครับไม่มีประโยชน์ครับ ท่านลงไปทำในพื้นที่กับโรงเรียน อันนี้ผมเรียนท่านประธานจริงๆผมยินดีช่วยเพราะผมอยากให้มีประชาธิปไตยเกิดขึ้นท่านเลขากรุณาติดต่อผมเลยนะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือว่า ในตลอดเวลาหลายสิบปีมานี้ในชั้นเรียนของเราเนี่ย นักเรียนถูกอำนาจของครูกดทับมาโดยตลอด การเดินขบวนประท้วงของนักเรียนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันเป็นผลจากการที่นักเรียนถูกอำนาจของครู กดทับในโรงเรียนติดต่อกันมายาวนาน นี่เป็นปัญหาครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้น ไม่แปลกใจเลยครับที่นักเรียนไทยของเราจะนิยมการใช้อำนาจในการแก้ปัญหาครับ ที่ไม่ใช่วิธีการประชาธิปไตยและใช้เหตุผลอย่างที่ท่านเลขากกต.ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพครับว่า หลักคิดของท่านถูกต้องแต่วิธีปฏิบัติของท่านจะล้มเหลวนะครับ ถ้าท่านไม่อยากล้มเหลวท่านติดต่อผมนะครับแล้วผมจะไปช่วยท่านครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ท่าน